ก่อนเข้าท่าเรือนะครับ ก็ต้อง ตรวจวัดอุณหภูมิของร่างกายก่อนนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ จุดเช็คอินของ PP SABAI Marine นะครับ ขณะนี้นักท่องเที่ยวกำลังรอการ เดินทางไปพีพีนะครับ ก็อยู่เป็นแถวมากๆเลยนะครับ ครับตอนนี้ก็มารับการ์ดนะครับ เพื่อที่จะเสียบเช็คอินเข้าสู่ท่าเรือ เราก็จะเริ่มเดินทางไป ชมที่พีพีนะครับ
ก็รับเข้าสู่ทัวร์ของบริษัท PP SABAI Marine นะคะวันนี้หนูขอแนะนำตัวก่อนหนูชื่ออ๋อนะคะชื่ออ๋อ คนชื่อหนูนะคะหนูจะเรียก เรียกเรียกขาได้เลยนะคะชื่ออ๋อ ก็บริษัทในพีพีในวันนี้นะคะ เราเดินทางจากที่นี่นะคะ ไปชมในพีพีเลก่อนนะคะ ก็ใช้เวลาประมาณห้าถึงหกชั่วโมงนะคะ จุดแรกที่เราจะไปเกาะพีพีเลนะคะ ก็คือหน้าอ่าวมาหยานะคะ หน้าอ่าวมาหยาเราจะจอดให้พี่ๆได้ถ่ายรูปบริเวณหน้าปากอ่าวนะคะ เพราะว่าตอนนี้อ่าวมาหยาเป็นอ่าวที่ใหญ่ที่เท่ากับนักท่องเที่ยวก็ประมาณได้สิบนาทีแล้วนะคะ ถ่ายรูปได้แค่บริเวณปากอ่าวนะคะ หลังจากอ่าวมาหยาเสร็จเราก็จะไปที่อ่าวโลกสะพานเราจะไปที่ชมพีเลสเวดิ้งนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเข้าไปในอ่าวพีเละหรือว่าพีเละอ่าวนะคะ เราจะเข้าไปเล่นน้ำตั้งแต่ประมาณครึ่งชั่วโมงถึงสี่สิบนาทีถ่ายรูปด้วยนะคะ ก็ด้านในพีเละจะเป็นการเล่นน้ำเฉยๆนะคะ จะไม่ใช่ snorkeling หรือปะการัง หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะออกมาถ่ายรูปที่ปากถ้ำไวกิ้งหรือว่าหน้าถ้ำไวกิ้งนะคะ ถ้ำไวกิ้งจะเป็นการสัมปทานเรือนกนะคะ อันนั้นของบริษัทเอกชนเราก็จะได้แค่ถ่ายรูปที่ด้านหน้าหน้าปากเรือ หลังจากชมถ้ำไวกิ้งเสร็จนะคะ เราก็จะมาถ่ายรูป snorkeling ปะการังหรือดำน้ำปะการังหรือนะคะ แต่ว่านี้นะคะถ้ำพีเละเราสามารถเปลี่ยนได้ทุกอ นะคะก็ สภาพอากาศแล้วก็ลงน้ำได้นะคะ แล้วก็ข้างหน้าไกลแล้วหนูจะไปเปิดกระจกให้ดูนะคะว่าอากาศดี นะคะ ก็ใช้เวลา snorkeling ประมาณครึ่งชั่วโมงถึง สี่สิบ นาทีเช่นกันนะคะ หลังจาก snorkeling เสร็จเราก็ข้ามไปที่เกาะพีพีดอน เกาะพีพีดอนจะเป็นเกาะ main เกาะหลักของอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะพีพีนะคะ เราจะจอดที่บริเวณเอ่ออ่าวลิงอ่าวลิงให้พี่ๆได้ชมลิงแล้วก็ถ่ายรูปลิงนะคะ หลังจากดูลิงเสร็จก็ไปทานข้าวที่ร้านอาหารชาวเกาะนะคะ อาหารจะเป็นอาหารเซตโต๊ะเดี๋ยวหนูจะบอกว่ากลุ่มไหนได้นั่งกับใครนะคะ แต่ว่าต้องจอยกันนะคะ โอเคนะ ไม่มีปัญหานะคะเรื่องทานข้าว หลังจากทานข้าวเสร็จแล้วก็ free time บนเกาะพีพีดอนนะคะ ประมาณ สอง ชั่วโมง ก็มีกิจกรรมการเดินขึ้นจุดชมวิว เดี๋ยวใครจะไปหนูพาไปส่งนะคะสำหรับคนที่ไม่ไปก็เดินเล่นบนเกาะได้เลย สอง ชั่วโมง เราจะจะออกจากพีพีดอนอีกทีตอนบ่ายสามโมงนะคะ ถึงภูเก็ตสี่โมงตรง
นี่ก็เป็นอ่าวโลกสมะ นะครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งของเกาะพีพี ซึ่งเป็นจุด นักท่องเที่ยวที่จะมาเล่นน้ำกัน ตรงนี้จะเห็นได้ว่ามีนักท่องเที่ยวนะครับมาท่องเที่ยวที่เกาะพีพีกันมากมาย เราก็มาชมบรรยากาศกันนะครับ ตอนนี้เราก็จะออกจากอ่าวปีเละนะครับ และจะเดินทางไปอีกจุดหนึ่ง
ตรงนี้เป็นถ้ำไวกิ้งค่ะเดี๋ยวเชิญชมได้เลย มีการสัมปทานรังนกนางแอ่น ใช่ค่ะตรงนี้ด้านซ้ายของเราเนี่ยเป็นถ้ำไวกิ้งนะคะที่เรียกว่าถ้ำไวกิ้งนะคะก็เพราะด้านในนะคะด้านในของฝาผนังถ้ำจะมีภาพเขียนสีโบราณบนฝาผนังนะคะเป็นรอยสามเขาหัวเรือเป็นจำนวนของชาวไวกิ้งนะคะเป็นของชาวไวกิ้งหลังจากนั้นการท่องเที่ยวก็เลยใช้ชื่อนี้นะคะ ในการตั้งชื่อถ้ำแล้วก็โปรโมทถ้ำออกไปนะคะ ก็เป็นถ้ำไวกิ้งนะคะ หลังจากนั้นต่อมา เมื่อก่อนประมาณ สิบถึงยี่สิบ ปีที่แล้วนะคะ นักท่องเที่ยวสามารถเข้าไปชมด้านในถ้ำได้ แต่ว่าณตอนนี้ก็คือมีบริษัทเอกชนนะคะ ของสกอตรังนกแท้มารับสัมปทานรังนกที่นี่นะคะ หลังจากนั้นเขาก็ไม่ให้นักท่องเที่ยวเข้าไปได้อีกเลยนะคะ ไอ้ที่เป็นไม้ไผ่เยอะๆนั่นนะคะ ก็ประมาณ สองถึงสาม เดือนก็จะมีสตาฟหรือว่าพนักงานของเขานะคะ ปีนไม้ไผ่นั่นแหละค่ะ ขึ้นไปเก็บรังนกด้านบน เพราะว่าด้านในนะคะจะเป็นโพรงสูงๆนะคะรังนกก็จะติดอยู่บนฝาผนังถ้ำด้านบนไหม ไม่ได้ พี่ลงไหมคะลงกี่ตัวคะสี่คนเลยนะ ค่ะรัดบริเวณกลางศีรษะอย่าให้สูงแล้วก็อย่าให้ต่ำเกินนะคะบริเวณกลางๆหน้ากากดึงลงมาปิดตากับจมูกอย่างนี้นะคะ เราใช้วิธีการหายใจทางปากโอเคนะคะ ด้านบนถ้ามีอะไรผมมีเส้นผมนะคะเปิดหน้ากากนิดนึงรวบผมขึ้นให้หมดเลย ค่ะถ้าหน้ากากมันหลวมเกินไปนะคะสามารถปรับสายด้านข้างได้เลยค่ะ ปรับสายด้านข้างสองข้างดึงให้มันแน่นไปกับหน้าเราเลย ลองทำดูค่ะลองทำดู ได้ไหมคะส่วนอันนี้เป็นวิธีการหายใจทางปากหรือทางท่อนะคะถ้าน้ำเข้าทางบนนะคะสามารถเป่าออกได้เลยแรงๆหรือไม่ก็ถอดมอฟพีซเทน้ำออกแล้วก็ใส่เพื่อหายใจใหม่นะคะลองทำดูวิธีการใส่ต้องใส่ไปทั้งอันเลยนะคะ
อย่างนี้ แล้วก็หายใจ
ต้องกัดนิดนึงค่ะมันจะมีร่องกัดอยู่นิดนึงลองทำดูค่ะลองทำดู
จุดนี้ก็เป็นบรรยากาศที่มาเล่นดำน้ำกันนะครับ มีดำดำน้ำดูปะการัง รอบๆเกาะ ด้านหน้าเกาะของเกาะพีพีดอน
ลงแล้วลงแล้ว ถ่ายแม่กับพ่อ